วัยทองเนี่ยหมายถึงภาวะที่รังไข่หยุดทำงานครบ 1 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุของแต่ละกลุ่มประชากรจะไม่เท่ากันครับความหมายคือในประเทศทางแถบยุโรปเนี่ยนะครับหรืออเมริกาเนี่ยอาจจะมีอายุที่ประมาณ 52 ปีนะครับในคนไทยเนี่ยนะครับมีการศึกษาว่าประมาณอายุ 48 ถึง 49 ปี เป็นช่วงที่เข้าสู่วัยทองเยอะที่สุดครับ คำว่ารังไข่หยุดทำงาน 1 ปีนะครับความหมายก็คือว่าถ้าเราไม่ได้ผ่าตัดถ้าเราไม่ได้ฉายแสงไม่ได้ยาเคมีบำบัดแล้วก็เคยมีประจำเดือนปกตินะครับถ้า 12 เดือนแล้วเนี่ยไม่มีประจำเดือนนี่แปลว่านั่นคือรังไข่อาจจะทำงานผิดปกตินะครับอย่างไรก็ตามครับที่ผมพูดว่าอายุ 48 49 เนี่ยหมายถึงการเข้าสู่วัยหมดระดูแบบธรรมชาตินะครับความหมายคือต้องเคยมีประจำเดือนมาก่อนแล้วก็หายไป 12 เดือนเราถึงเรียกว่านี่คือวัยทองแบบธรรมชาติถ้าวัยทองแบบไม่ธรรมชาติคือบางคนผ่าตัดบางคนฉายแสงได้ยาเคมีอันนี้จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับผม คำว่าวัยทองเนี่ยนะครับคือถ้าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า menopause นะครับแปลว่าหมดระดูนะครับแต่คราวนี้เนี่ยนะครับหมดระดูเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความเสื่อมช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะครับอาจารย์หลายๆท่านนะครับก็เลยบัญญัติคำว่าวัยทองเนี่ยนะครับเป็นการแก้เคล็ดว่าตรงนี้เป็นช่วงโอกาสทองที่เราจะได้มาศึกษาหาความรู้ดูการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแล้วก็ได้เช็คสุขภาพนะครับตรวจหาโรคต่างๆนะครับมันจะถึงตั้งชื่อว่าเป็นวัยทองนะครับ อาการของคนเข้าสู่วัยทองเนี่ยนะครับจะมีอยู่หลากหลายนะครับเพราะว่าฮอร์โมนเพศเนี่ยมีผลต่อทั่วร่างกายนะครับอย่างไรก็ตามผมขอจัดกลุ่มง่ายๆครับอาการกลุ่มแรกคือกลุ่มทางสมองนะครับสมองของคนเราเนี่ยนะครับฮอร์โมนมีผลต่อการทำงานของสมองเยอะแยะไปหมดทีเดียวนะครับคราวนี้ที่สำคัญก็คือส่วนแรกคือส่วนที่ควบคุมอุณหภูมินะครับเราจะเห็นว่าคนวัยทองเนี่ยนะครับมาหาหมอมีคำพูดว่าคุมอุณหภูมิไม่ได้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวสะบัดร้อนสะบัดหนาวนี่เป็นตัวอย่างที่สมองถูกรบกวนจากฮอร์โมนส่วนที่2คือเรื่องของอารมณ์เราจะเห็นว่าในกลุ่มวัยหมดประจำเดือนวัยหมดฤดูหรือวัยทองเนี่ยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์คนรอบตัวก็จะเริ่มรู้สึกได้ว่าเอ๊ะทำไมเขาเปลี่ยนไปนะครับหงุดหงิดง่ายนะครับเราจะได้ยินคำว่ามนุษย์ป้าส่วนที่3ของเรื่องสมองก็คือเรื่องของความจำนะครับทำงานแล้วคิดอะไรไม่ออกเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือเรื่องของความจำที่อาจจะสูญเสียไปนะครับแต่ว่ามันจะเป็นชั่วคราวนะครับจะไม่เหมือนกับกลุ่มที่เป็น Alzheimer disease นะครับนั่นจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับอายุแล้วก็จะเป็นแบบค่อนข้างจะถาวรนะครับอันนี้จะเป็นชั่วครั้งชั่วคราวตอนช่วงที่ประจำเดือนหมดใหม่ๆนะครับอันถัดมาคือเรื่องของความรู้สึกทางเพศนะครับแล้วก็เรื่องของการนอนหลับนะครับ การดูแลสุขภาพช่วงวัยทองหรือวัยหมดระดูนะครับอันแรกคือผมคิดว่าความเข้าใจนะครับความเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจถึงการเปลี่ยนทางร่างกายและจิตใจนะครับนะผมว่าสำคัญนะครับแล้วก็ไม่เพียงเฉพาะกลุ่มผู้ที่เป็นวัยทองเท่านั้นนะครับผมคิดว่าคนรอบตัวสำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสามีนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับลูกๆนะครับควรจะเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องจริงอันที่2คือปรับครับปรับทัศนคติว่าโอเคร่างกายเราอาจจะไม่เหมือนเดิม นะครับการใช้ชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการออกกำลังกายการตรวจสุขภาพอย่างเป็นประจำคือในกลุ่มวัยหมดระดูหรือวัยทองเองเนี่ยเราเจออยู่ในส่วนที่1คือมีอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ที่สัมพันธ์กับโรคซึมเศร้าบ่อยขึ้นนะครับเพราะโรคซึมเศร้าถ้าเป็นจริงๆเนี่ยมีผล เกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าตัวตายนะครับมีผลต่อคุณภาพชีวิตอย่างรุนแรงนั้นผมคิดว่ามาหาหมอก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหมอจะบอกเองว่าคุณเป็นระดับไหนแล้วก็ควรรับการรักษาอย่างไรต่อไปครับอาการทางสมองเป็นแค่ส่วนที่เจอบ่อยๆนะครับสิ่งที่เจออีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเวลาที่หมดประจำเดือนไประยะหนึ่งคืออาการช่องคลอดแห้งนะครับแน่นอนครับจะมีผลต่อการมีเพศสัมพันธ์ช่องคลอดแห้งมากๆนี่อาจจะมีการอักเสบติดเชื้อง่ายขึ้นนะครับถ้าเราไม่รักษาเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเกิดช่องคลอดตีบก็จะเป็นไปได้นะครับเจอบ่อยๆส่วนนึงก็คือเรื่องของช่องคลอดทางเดินปัสสาวะนะเราก็จะเจอว่าคนไข้จะบอกว่ามีอาการปัสสาวะบ่อยกลั้นปัสสาวะไม่ได้ปัสสาวะไอจามแล้วมีปัสสาวะเล็ดปนออกมานะครับในการศึกษาของประชากรชาวเอเชียเราเจอว่าจะมีอาการปวดตามตัวนะครับบางครั้งเนี่ยไปหาคุณหมอหลายแผนกไม่หายนะครับสุดท้ายเนี่ยพอให้ฮอร์โมนกลับดีขึ้นนะครับคนไข้จะบอกว่ามีปวดตามข้อปวดตามกล้ามเนื้อปวดตามตัวนะครับ ฮอร์โมนมีประโยชน์ครับงั้นถ้าโดยหลักการนะครับถ้าเราคิดตรงไปตรงมาเนี่ยการให้ฮอร์โมนก็จะไปแก้ไขทุกอย่างที่เกิดขึ้นแต่อย่างนี้ครับฮอร์โมนไม่ได้มีแค่ประโยชน์นะครับฮอร์โมนมีข้อผลข้างเคียงและก็ผลเสียเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะที่กังวลเยอะๆก็จะเป็นเรื่องผลเสียของระบบหลอดเลือดหัวใจและก็ความเสี่ยงต่อมะเร็งที่เพิ่มขึ้นแต่อย่าเพิ่งกังวลนะครับปัจจุบันเรามีสูตรการใช้ฮอร์โมนที่ค่อนข้างปลอดภัยกว่าในอดีตนะครับและเราก็จะมีการ ปรับชนิดยาช่องทางการบริหารยานะครับเพื่อจะให้เหมาะสมกับแต่ละคนไปนะครับคราวนี้ผมขออนุญาตกล่าวว่าฮอร์โมนปัจจุบันเรามีข้อบ่งใช้อยู่4ข้อหลักๆนะครับข้อที่1ก็คืออาการร้อนวูบวาบนะครับอาการรุนแรงปานกลางขึ้นไปอย่างนี้เราควรใช้นะครับข้อที่2คือมีช่องคลอดแห้งนะครับอย่างนี้ควรใช้ฮอร์โมนครับแต่ถ้าเป็นช่องคลอดแห้งเนี่ยเราอาจจะใช้ฮอร์โมนเฉพาะที่เพื่อจะลดการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะครับข้อถัดมาคือเรื่องของการป้องกันหรือรักษาเรื่องของโรคกระดูกพรุนข้อสุดท้ายก็คือถ้าคนไหนนะครับหมดประจำเดือนก่อนอายุ 40 ปีหรือรังไข่หยุดทำงานก่อนอายุ 45 อย่างเงี้ยครับเป็นข้อบ่งชี้ของการให้ฮอร์โมนเพื่อป้องกันกระดูกและป้องกันเส้นเลือดครับ เมื่อเข้าสู่วัยหมดระดูนะครับหรือวัยทองนะครับถ้าเราทานเหมือนเดิมนะครับผลไขมันจะไม่เหมือนเดิมถ้าเราทานเหมือนเดิมน้ำหนักเราจะขึ้นไม่เหมือนเดิมวัยทองต้องปรับพฤติกรรมด้วยผมคิดว่าทานให้ครบ5หมู่แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงเกินไปนะครับอาหารที่ไม่สะอาดนะครับไม่สุกไม่มีอาหารวิเศษครับอยู่ที่การปรับพฤติกรรมการออกกำลังกายการตรวจสุขภาพเป็นประจำสำคัญที่สุดครับรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่เนี่ยนะครับการเสริมอาหารไม่ได้มีความจำเป็นนะครับนอกจากว่าท่านมีโรคประจำตัวบางอย่างหรือข้อจำกัดบางอย่างเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ดีครับถ้าถามว่าเกลือแร่นะครับหรือ supplement บางอย่างที่มีข้อมูลว่ามีประโยชน์หรือไม่นะปัจจุบันผมแนะนำแค่แคลเซียมวิตามินดีไว้ก่อนตัวอื่นก็ต้องรอข้อมูลการศึกษาต่อไปครับ ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของวัยทองนะครับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยมีบริการให้ท่านอย่างน้อย2ที่ครับที่แรกคือคลินิกสุขภาพเพศนะครับอาคารภปรชั้น 7 ทุกวันจันทร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับที่ที่2นะครับอาคารสทคลินิกวัยทองนะครับทุกวันพฤหัส 13 นาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับ